จะกล่าว ถึง เจ้าจีนเอ่ยแผ่นดินใหญ่ เกรียงไกรกุมภพล
โอ้เหลียวเลี้ยวกงแส เลี้ยวกงแสเลี้ยวกงแสกงโอ้เสียงเหลียวเสียงเหลียวกงแสกงแสกงแส
คนละครั้ง ปราบศัตรูเอ่ยคู่สงครามเอ่ยครับตัวกันเอ่ยไม้ประจัน อามิ
โอ้เหลียวเลี้ยวกงแสเลี้ยวกงแสเลี้ยวกงแสกงโอ้เสียงเหลียวเสียงเหลียวกงแสกงแสกงแส
ชีวิตยำยี
ใช่กูเลย มันใช่กูเลย
โอ้
เป็นอะไรวะ เออ
เนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล
ดัง
ฮัลโหล
ดังแต่เขาดังพอประมาณ
ไม่ใช่ เขาตกใจดิโห เขานึกว่าไมค์เขาเสียดิ
ลำโพงเออ ลำโพงลำโพงก็แตกหมด
เอาเลยครับตามสบาย
อ้าว
ไอ้ติ๊กตุ๋ยเอียวฟุลุ เอ๋ช่วยมงเถาเอียวฟุลุ โอ้ย ทักทำไมวะเนี่ย
ไปไหนคะ
อ่ะ อ้าวฝากถือได้อีกอันนะ ถือให้หมดเลย
ใช้กันให้ใช้ให้หมดเอา
ไอ้พระเมื่อกี้ไม่เห็นถามงี้เลย
นี่
จะเข้าอยู่แล้ว
เอาเอาว่าไปว่าเดี๋ยวมึงมีอะไรใช้กูอีก อ่ะ
โอ้ยอิวอิวช่วยมา น สุยปูน อึ้งหินสารจิ้ง อ๋อ อาจุง เฮ้ยหมดแล้ว
เดี๋ยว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  เอาเอาของมึงคืนไป เอาของกูคืนมา ทั้งหมดนี่ที่มันพูดเนี่ย
ฮะ
มันว่าอะไรมั่ง
ไม่รู้
ไม่มีมันมีทางเดียว
อะไร
สำเนียงสองภาษาเราบอกแล้วเราอาจจะไม่ฟังไม่รู้เรื่องแต่เขาต้องอธิบายให้เราเข้าใจได้
ลองถามดู
ครับ เออ
อ๋อโอ้ โอ้
เออ
ฮะ
เขาอ่า เขาอ้าปากก็อู้อย่าหอน อู้เนี่ย
อ่ะ
ที่ว่าทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยมันแปลว่าอะไรครับ
เอ่อเอาท่องสุดท้ายเลยได้ไหม
และ
มึงร้องมาตั้งเยอะตั้งแยะ
เดี๋ยว ได้แสดงว่าไอ้ท่อนแรกเนี่ยมันจำไม่ได้เลยท่อนสุดท้ายว่าอะไร
อ้าวท่องสุดท้ายนี่ก็บอกว่าอาจุงอ่ะก็คือกูชื่อจุงไง
อ๋อ จะบอกชื่อเขาแค่นั้นยังไง
ใช่
ไอ้ตอนแรกๆอะไรไม่รู้อะไรใช่ไหม
ยังแปลไม่หมดอ่ะแปลออกมากล่องเนี่ย
เอาไปเอาเอาชื่อโชว์ชื่อก่อนอ๋อพี่ให้มันเข้าไปเร็วๆเพลงอะไรก็ได้ที่มันเร็วที่สุดนะพี่
เออ
เกะกะไหมว่าชุดเนี่ยเอาเอา เอา
ต่อไปเลยครับ ต่อไปได้เลย